สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเจนจ้าพาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า แต่ว่ากินเป็นเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตโคเรโคเรก่อนค่ะ มีผักเยอะเลยนะคะ เจนสิลวกผักใส่หลายค่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีมะระต้ม มีมะระสดนะจ๊ะทุกคน กะหล่ำถั่วงอกคะน้าจ้า ไก่ฉีก ตีนไก่เลือดไก่คอไก่จ้ะพี่น้อง ป๊าดส่งก่อนค่ะ ถาดใหญ่ๆอัวรัวอัวตัวค่ะพี่น้องค่ะ นอนก็บ่หลับพี่น้องเบิ่งข่าวเบิดคืนเด้อค่ะบัดว่าเที่ยงคืนจะหยุดว่าติหยุดหามันหยัง เออซะแม่นมึนซะแม่นหยาบซะหมู่ห่านี่เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนเลยนะจ๊ะโอ๊ยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียนำเด้อค่ะ เด้อมาจ้าแซ่บๆนำเจนค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเส้นใหญ่จ้าง่ายไหมก่อน ตอดเข่าตอดเข่า <laughs> มาเด้อพี่น้อง โอ้ย เส้นใหญ่เส้นเหนียวหนุบหนับมากเลยค่ะทุกคน เบิ่งเส้นค่ะ ขออนุญาตเป่า เคียงผม มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ กินบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นพี่น้องเส้นใหญ่มันเหนียว พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากดูสิ เบิ่งป๊าดเส้น คนชอบกินเส้นจ้ะ ข้อยล่ะเป็นห่วงทางบ้าน อืม เป็นห่วง ก็อยู่ใกล้แหน่อยู่ดอกค่ะ แต่ก็บ่ไกลปานใด อืม อำเภอเกษตรวิสัยเนาะ เป็นห่วง เป็นห่วง โอ๊ย ดีดหน้าฉัน อืม จะเบิ่งเส้นใหญ่ มันเหนียวแรงค่ะพี่น้อง กินคู่กับโหระพาเนาะ เข้ากันมาก ก๋วยเตี๋ยวไก่ เจนน่ะชอบกินเส้นใหญ่ เพราะว่าเส้นมันเหนียวหนึบหนับ เบิ่งพี่น้องข้อยใส่เส้นมาจัดเต็มเลย เส้นเหนียวหนึบหนับค่ะ อร่อยมาก ว่าสิพาแม่เมือบ้านเดะนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นให้เดินทางบ่ค่ะ เพราะว่าหมอนัด ต้องไปตรวจประจำปี อืม บ่รู้ว่าทางการให้เมือบ้านบ่ ได้ยินอั่นเพิ่นบอกว่างดเดินทางจั่งซี้แหม หมอก็นัดประจำปี ต้องไปตรวจไม่ไปตรวจไม่ได้เดี๋ยวมันจะขึ้น เพราะว่าแม่เจนเป็นมะเร็งเต้านม อืม กินคู่กับมะระสดจ้ะ แซ่บ ฝีมือคุณแม่คือเก่าค่ะ เพราะว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ บุฟเฟ่ห้าสิบบาทธรรมดา พิเศษหกสิบ ตักคอตักเลือดฟรีค่ะพี่น้อง วันนี้คิดจะกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยลวกเส้นใหญ่เยอะๆใส่ถาดไปเลย บ่ได้ใส่พริกผัดเด้อจ้ะ เจนเป็นคนบ่ค่อยมักพริกผัด ชอบพริกป่นมากกว่า แต่ว่าเป็นคนชอบกินผักมาก อืม ก๋วยเตี๋ยวนี่กินได้ซุมื้อ <laughs> กินทุกวันจริงๆ แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปสำหรับก๋วยเตี๋ยว แต่มื้อนี้ขออัดคลิปแหน่อยากกินแรงอยากกินแบบหลายๆจุๆใจ คือเขาเจ้าว่าล่ะค่ะ เกิดมาบ่เคยพ้อหยังก็ได้พ้อเนาะพี่น้อง ชีวิตนี้ซะแม่นคุ้มค่าคักซะ <laughs> บ่ทันได้พ้ออย่างเดียว แม่ข้อยว่า โอ้ กูเกิดมาคุ้มคักว่าติ ชีวิตนี้เกิดมากูคุ้มคุ้มว่าติเพิ่นว่ามื้อวาน คุ้มจั่งใดยาย เห็นซุแนวบ่เคยพ้อหยังก็เคยพ้อ บ่ทันได้พ้ออย่างเดียว เจ้ายังอยากเห็นหยังอีกยาย ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ รางวัลที่หนึ่งพะนะ <laughs> อืม จั่งใดจั่งคิดพ้อหือ กูพ้อมาเบิดแล้ว อยากพ้ออย่างเดียวนั่นล่ะว่าติ มะระต้มว่าสิพากลับบ้าน หมอนัด หาหมอตรวจใหญ่ ตรวจหว่างอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ เพราะว่านัดสองเทื่อแหมค่ะ ก็เลยใช้เวลา แต่บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิให้กลับบ้านบ่ นี่แหละประเด็นหลัก พี่น้องไก่ฉีก ข้อย ข้อยกินเส้นเบิดล่ะ เส้นเหลือนิดเดียว ข้อยหยุมมาบักคักบักแหน่เส้นใหญ่ข้อยมัก อืม มะระต้มก็มีให้ตักฟรี มะระดิบก็มี ขายของก็เงียบคักเงียบแน่พี่น้อง เป็นเพราะอะไร เศรษฐกิจบ่ เศรษฐกิจไม่ดีเหรอ เศรษฐกิจดีเป็นแบบไหน ยังบ่ทันได้เคยพ้ออยู่ค่ะ เงียบหลายก็จัดกินเองซะ อืม ไผบอกมันอยากเงียบเนาะ จวดกินเองซะถ้วยใหญ่ๆเนี่ย แซ่บมาก เจนเป็นนิสัยอย่างหนึ่งเด้ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หรือกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตามจะกินเส้นก่อน แล้วพวกเครื่องพวกอย่างจะกินที่หลัง ถ้ามีลูกชิ้นน่ะจะกินแห้งกินที่หลังไปเลยค่ะ อืม มีไผเป็นคือข่อยบ่ จะเป็นโรคหยัง แซ่บ ใส่ตั้งฉ่ายด้วยนะคะ กรุบกรุบกรอบกรอบดีพี่น้อง กินไก่จ้ะ ขออนุญาตใช้มือ อืม เบื่อดีครับ แซ่บ หอมใบเตย อืม อืม แล้วตุ๋นใส่ใบเตยไหม สำหรับคนมักกินใบเตยก็หอม สำหรับคนบ่มักก็สิเหม็น เปื่อยดีมาก อืม ขออนุญาตคายกระดูก <laughs> คอไก่กระตักดีค่ะ อืม อืม เปื่อยมาก แซ่บ ถาดใหญ่ๆจ้ะ อืม แซ่บค่ะ กระเทียมเจียวตั้งฉ่าย ใส่มันหลายๆมันจมน้ำ สดจนหล่อน อืม อร่อยมากก๋วยเตี๋ยว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นขอบพระคุณทุกคนจากหัวใจคือเก่าด้วยค่ะ พ้อกันใหม่กับเจนในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้า